มันก็น่าโกรธและเครียดเหมือนกันครับ กับสิ่งที่มีคนพูดถึงความสำเร็จของลิซ่าว่าลิซ่าดังเพราะดวงดีแค่โชคช่วยที่ได้เข้าวง Blackpink หรือถ้าลิซ่าไม่ใช่คนโชคดีคงไม่มีใครรู้จักเธอ ลองคิดกันดูครับ ถ้าความสำเร็จของเธอถูกลดค่าลงเหลือเพียงคำว่าดวง มันจะยุติธรรมกับคนที่ทุ่มเททั้งชีวิตไหม ลองมาจินตนาการกันดูครับว่าคุณได้พยายามจนแทบไม่มีแรงเดิน คุณทำทุกอย่างที่คนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ก็มีคนมาบอกกับคุณว่า คุณสำเร็จได้แค่เพราะโชคช่วย มันจะทำลายหัวใจคนที่ฟังขนาดไหน และถ้าเราได้ถามคนที่รู้จักลิซ่าจริงๆ พวกเขาก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าลิซ่าไม่ได้ดังเพราะโชคช่วย เธอเอาชนะคำว่าดวงด้วยการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความพยายามของเธอเป็นของจริง แต่ครับ แต่ในโลกนี้มันไม่มีความเท่าเทียมกันจริงๆเลย มันยังมีความลับบางอย่าง บางอย่างที่ไม่มีใครพูดถึงมากนัก ความลับที่ทำให้ลิซ่าไม่ใช่แค่คนที่พยายามหนักกว่าใคร แต่เธอยังใช้กลยุทธ์ที่ทรงพลังในการสร้างอิทธิพล เธอกำลังใช้กลยุทธ์ที่หาได้ยาก แล้วกลยุทธ์ที่เป็นความลับนี้คืออะไร นี่คือเรื่องราวในวิดีโอนี้ครับ ในโลกใบนี้มีความลับซ่อนอยู่ครับ ความลับนี้มีพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆได้ แต่ความลับนี้กลับถูกบดบัง ถูกมองข้าม เหมือนกับว่ามันไม่เคยมีอยู่จริง หากเราทำการทดลองให้คนทั่วไปจินตนาการถึงความฝันของเขา เขาก็จะรู้สึกว่าทำไมความฝันนั้นถึงยังอยู่ไกลเกินเอื้อมขนาดนี้ แต่เรื่องที่น่าตลกก็คือ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่พยายามนะครับ แต่เป็นเพราะว่ามีบางสิ่งที่ขวางทางเขาอยู่ บางสิ่งที่ต้องเดินทางลึกลงไปในจิตใจของคน จิตใจของมนุษย์เราเองลิซ่าเป็นคนหนึ่งที่ได้ใช้ความลับนี้ครับ เธอเปลี่ยนความเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แต่คุณทราบไหมครับว่าความลับนี้ไม่ได้เกิดจากปาฏิหาริย์ ไม่ได้อยู่ในที่ที่สูงเกินที่เราจะเอื้อมถึง และไม่น่าเชื่อว่าความลับนี้มันเกิดจากจุดอ่อนเล็กๆในสมองมนุษย์ จุดอ่อนที่คนทั่วไปมองไม่เห็นและปล่อยให้มันจากไป โดยที่เราไม่ได้คว้ามันไว้ ดังนั้นกลยุทธ์ในการประสบความสำเร็จของลิซ่าที่เราสามารถเข้าใจและเรียนรู้ได้เป็นความลับที่ผมจะขออนุญาตตีแตกก็คือ The Secret Law of Aura ใช้ความลับของกฎแห่งออร่าสร้างอิทธิพล การที่จะเข้าใจพลังอิทธิพลของออร่านี้ ผมขอพาคุณมาเข้าใจการเดินทางของคนคนหนึ่งครับ คนที่กำลังมีอิทธิพลที่จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ และคนคนนั้นคืออีลอน มัสก์ครับ ซึ่งลิซ่าก็กำลังใช้ความลับที่อีลอน มัสก์ใช้เพื่อสร้างอิทธิพลด้วย อย่างที่เราทราบกันครับว่าอีลอน มัสก์นั้นไม่ได้มีอิทธิพลแค่วงการเทคโนโลยี เขามีอิทธิพลต่อโลกทั้งใบ รวมถึงอิทธิพลทางการเมืองระดับโลกด้วย แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือเขาวางแผนได้ยังไง เพราะถ้าเขาอยากเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางการเมืองตั้งแต่แรก ตั้งแต่เขาสร้างบริษัท PayPal สำเร็จแล้วเข้าไปสนับสนุนการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรงเลย เขาก็อาจจะไม่มีพลังและอิทธิพลเท่าทุกวันนี้ครับ เพราะเขาจะเป็นแค่หมากตัวเล็กในกระดานใหญ่เพียงเท่านั้น แต่อีลอน มัสก์เนี่ยเข้าใจพลังอิทธิพลของออร่าครับ เพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนในสมองของมนุษย์ที่เรียกว่า Halo Effect ซึ่งถ้ายิ่งสิ่งไหนมีคนสนใจมากขึ้นเท่าไหร่ อิทธิพลของออร่าในสิ่งนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยครับ เขาจึงเริ่มด้วย SpaceX อุตสาหกรรมอวกาศที่สร้างแรงกระเพื่อมที่โลกไม่เคยเห็น สิ่งนี้ทำให้อีลอน มัสก์สะสมออร่าของอิทธิพลไว้ได้อย่างมีพลังมากๆ จากนั้นเขาใช้ความสำเร็จนั้นขยายออร่าของอิทธิพลส่งต่อให้เทสลาผลักดันจากบริษัทเล็กๆ จนเทสลากลายเป็นบริษัทรถยนต์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก แต่เขายังไม่หยุดครับ เพราะเขารู้ว่าหากเขาต้องการขยายอิทธิพลให้ไกลกว่านี้ เขาต้องมีเวทีที่สามารถสื่อสาร เชื่อมต่อและส่งผ่านอิทธิพลของเขาได้ เขาจึงเข้าซื้อ Twitter และเปลี่ยนมันเป็น เอ็กซ์ ดอท คอม ซึ่งในวันนั้นมีแต่คนหัวเราะเยาะอีลอน มัสก์ครับ หัวเราะเยาะว่าเขาตัดสินใจผิดแน่ๆ แต่คนเหล่านั้นไม่เข้าใจแผนการใหญ่ของเขาเลย เพราะเขาได้สร้างเวทีที่จะทำให้ทุกสิ่งที่เขาคิดกลายเป็นตัวกลางในการส่งต่อออร่าของอิทธิพลที่สามารถกระจายไปสู่คนทั่วโลกได้ทันทีอีลอน มัสก์นั้นเลือกเดินหมากอย่างใจเย็น เพราะเขาวางแผนตั้งแต่แรกว่าเขาต้องเลือกเวทีใหญ่ ต้องเป็นเวทีสำคัญที่มี Impact มากพอที่จะสร้างออร่าของอิทธิพลขนาดใหญ่ให้ได้ และลิซ่าก็ได้ใช้ความลับแบบเดียวกันนี้ด้วย แต่ก่อนที่จะไปถึงความลับที่ลิซ่าใช้ อาจจะมีบางท่านคิดว่าจะต้องเป็นคนดังระดับโลกหรือเปล่าที่จะใช้ออร่าของอิทธิพลนี้ได้ ผมจึงมีความลับในการใช้อิทธิพลของออร่านี้ครับทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างรวดเร็ว กับหนังสือที่ผมขายที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ว่าถ้าคุณดูวิดีโอนี้อยู่เนี่ยคุณสามารถได้รับหนังสือเล่มนี้ฟรีเลยครับกับหนังสือ Magic Marketing ยุทธวิธีโจมตีสมอง ซึ่งคุณสามารถดูวิธีรับหนังสือเล่มนี้ฟรีในช่วงถัดไปได้เลยครับ ความลับที่ลิซ่าใช้ เราลองจินตนาการกันครับ ว่าถ้าเรามีเพชรที่สวยที่สุดในโลก แต่เพชรเม็ดนั้นกลับถูกฝังไว้ในมุมเล็กๆของห้องที่ไม่มีใครมองเห็น ไม่ว่าเพชรนั้นจะเปล่งแสงมากแค่ไหน ก็จะไม่มีใครรู้เลยว่ามันมีค่า ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่เวทีมีความสำคัญมากครับ และสำคัญไม่แพ้ความสามารถเลย เพราะหากลิซ่าเริ่มต้นที่ประเทศไทย แม้เธอจะเก่งและโดดเด่นมากขนาดไหน แต่ถ้าเธอยังอยู่ในเวทีที่ยังไม่มีแสงไฟส่องลงมามากพอ คนทั้งโลกก็น่าจะยังมองไม่เห็นคุณค่าของลิซ่ามากขนาดนี้ ดังนั้นออร่าอิทธิพลของ K-ป๊อป นั้นส่งผลสำคัญต่อความดังของลิซ่าในช่วงแรกมากครับ แต่ลิซ่าไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เธอก้าวต่อไป ก้าวไปสู่อีกออร่าอิทธิพลที่ใหญ่กว่าเดิมครับเธอก้าวเข้าไปสู่เวทีระดับโลกอย่าง Formula One ซึ่ง Formula One นั้นไม่ใช่แค่มอเตอร์สปอร์ตนะครับ แต่มันคือสนามรบแห่งอิทธิพลเลย ที่รวบรวมสายตาของคนทั้งโลกเอาไว้ด้วยกัน และการที่ลิซ่าเลือกที่จะก้าวขึ้นไปบนสนามรบนี้ มันจึงส่งผลในการขยายวงออร่าอิทธิพลของเธอจาก K-pop ให้ใหญ่ขึ้นอีกขั้น และเพื่อให้เข้าใจกลยุทธ์ของลิซ่าได้ดียิ่งขึ้น ผมขออนุญาตพูดถึงหนึ่งในคนที่มีออร่าของอิทธิพลมากที่สุดในโลก เขาเป็นเด็กธรรมดาที่เกิดในเมืองเล็กๆ และฐานะทางบ้านยากจนมากครับ แต่เรื่องราวยิ่งแย่ลงไปอีก เพราะตอนที่อายุ สิบสี่ เขาเผชิญวิกฤตชีวิตจากโรคหัวใจที่สามารถทำให้เขาเนี่ยต้องเลิกเล่นกีฬาที่เขารักมากไปตลอดชีวิตได้เลย แต่เด็กคนนี้กัดฟันสู้ เข้ารับการผ่าตัดรักษาหัวใจ และแม้จะมีอุปสรรคทางด้านร่างกาย เด็กคนนี้ก็รู้ว่าตัวเองต้องฝึกหนักกว่าคนอื่นครับ เพื่อให้เขาสามารถเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียง เพื่อให้มีเงินเพียงพอที่จะช่วยครอบครัวของเขาได้ และใช่ครับ เด็กคนนี้ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดผู้ซึ่งเป็นตัวแทนของความพยายามจนกลายเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เพราะเขาเลือกครับ เลือกที่จะไม่หยุดฝัน แม้ทุกคนบอกกับเขาว่าเขาจะไม่มีวันเป็นอย่างที่ฝันได้หรอกเพราะโรคหัวใจ แต่โรนัลโดไม่หยุดฝันครับ ไม่เคยหยุดฝัน แม้วันนั้นจะเป็นวันที่มืดมนที่สุดก็ตาม แต่คุณเชื่อไหมครับว่าเรื่องราวทรงพลังของโรนัลโดนี้เนี่ยจะกลายเป็นเรื่องราวที่คนลืมไปเลย จะกลายเป็นเรื่องราวที่คนไม่ได้ให้ความสนใจ ถ้าหากว่าโรนัลโดไม่ได้อยู่ในวงออร่าอิทธิพลวงหนึ่งครับ ซึ่งวงออร่านี้เป็นหนึ่งในวงที่ขนาดใหญ่มากที่สุดในโลกของเรา ใช่ครับ กีฬาฟุตบอลนั้นเป็นกีฬาที่คนเล่นกันมากที่สุดในโลก ฟุตบอลจึงกลายเป็นวงออร่าที่ส่งอิทธิพลมากพอ ที่จะทำให้คนที่ดังที่สุดในโลกฟุตบอลกลายเป็นคนที่มีผู้ติดตามใน Instagram มากที่สุดในโลกได้ ซึ่งในวันนี้โรนัลโดมีผู้ติดตามใกล้ หกร้อยห้าสิบ ล้าน มุ่งสู่ เจ็ดร้อย ล้านคนเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นถ้าจะเปรียบวงออร่าอิทธิพลของ K-ป๊อป นั้นลิซ่าเป็นคนที่ดังที่สุดในโลกของ K-ป๊อป เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราใช้ตัวชี้วัดจากจำนวนผู้ติดตามใน Instagram ที่มีจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนของเธอ แต่เมื่อเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดจำนวนผู้ติดตามและอิทธิพลของลิซ่านั้นจะไม่มีวันอยู่ในระดับเดียวกันกับคนดังระดับ สี่ร้อย ล้านถึง หกร้อย ล้าน follower ได้เลยครับเพราะลิซ่ากำลังเข้าใกล้ขีดจำกัดของตลาดที่เล็กกว่าในระดับโลก ซึ่งเป็นขีดจำกัดของ K-ป๊อป เรียบร้อยแล้ว มันจึงไม่มีทางเลยที่ลิซ่าจะไปไกลได้ถึงระดับนั้น ไม่มีทาง แต่ครับ แต่สำหรับคนที่รู้จักลิซ่า ถ้าเราได้ติดตามและเห็นเส้นทางที่ลิซ่าใช้ต่อสู้มาอย่างยากลำบากจนกระทั่งถึงวันนี้ คุณคิดว่าลิซ่าจะเชื่อว่าไม่มีทางเหรอครับ คนที่ใจสู้ขนาดนั้นน่ะนะ จะเชื่อจริงๆว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ ลองมาดูการก้าวเดินของเธอเรื่องนี้ครับ เพราะเธอกำลังแสดงให้คนเห็นว่าเส้นทางที่หลายคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ลิซ่ากำลังก้าวเข้าไปทำลายข้อจำกัดนั้นให้เราได้ดูอยู่ครับ เมื่อมีคนกล่าวหาว่าลิซ่าเป็นตัวตลก เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้มันเป็นตาเดินหมากที่น่ากลัวมากครับ เมื่อผมเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในวินาทีแรกจากการก้าวเดินของลิซ่านั้นผมขนลุกทันทีเลย เพราะหมากตานี้ที่ลิซ่าเดินมันฉลาดและน่าทึ่งในเวลาเดียวกัน หลายท่านอาจจะฉุกคิดและเข้าใจความน่าทึ่งเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ผมพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดพอลิซ่าไม่ได้แค่เดินตามเกมเดิมๆของวงการเคป๊อปครับ แต่ลิซ่าได้ก้าวเท้าเข้าไปอยู่ในวงออร่าที่ใหญ่ที่สุดของโลกลิซ่าเข้าไปเอาพลังออร่าอิทธิพลของฟุตบอล โดยที่เธอไม่ได้แค่โยนเหรียญที่กลางสนามเท่านั้น แต่เธอได้โยนหมากที่เปลี่ยนเกม หมากนี้มันสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกเลย พอลิซ่าไม่เพียงแต่ก้าวเข้าไปในวงอิทธิพลของฟุตบอลเท่านั้นครับ แต่เธอไปโจมตีที่ใจกลางของอิทธิพลที่ใหญ่ที่สุดในโลกของฟุตบอลอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลย และการก้าวเดินนี้กล้าหาญมากเลยครับลิซ่าไม่ได้แค่ไปยืนอยู่กลางสนามหญ้าสีเขียวที่มีแสงไฟสาดส่องลงมา แต่เธอกำลังยืนอยู่ในจุดที่แฟนฟุตบอลนับล้านทั่วโลกจับตามองอยู่ เธอกล้าท้าทายด้วยการยืมพลังจากหนึ่งในออร่าที่ทรงพลังที่สุดในโลกอย่างฟุตบอล และแน่นอนว่าคนที่เกลียดลิซ่า คนที่แอนตี้ลิซ่ากลับมองว่าเธอเป็นตัวตลกครับ มองว่าลิซ่ามาเป็นแค่ไม้ประดับทำได้แค่มาปรากฏตัวเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น แต่คนที่เกลียดลิซ่านี้จะไม่มีวันเข้าใจเลยครับ ว่าการใช้พลังอิทธิพลของออร่านั้น มันจะเป็นการเชื่อมโยงพลังในระยะยาวเพื่อให้ได้โอกาสที่ใหญ่ขึ้น ยิ่งถ้าเป็นออร่าที่มีอิทธิพลมากๆ อย่างฟุตบอลแล้วล่ะก็ แค่เวลาไม่กี่นาทีของเธอในสนาม ก็สามารถสร้างข่าวที่จะเพิ่มพลังอิทธิพลของลิซ่าไปทั่วโลกแล้วล่ะครับ เส้นทางที่ลิซ่ากำลังต่อสู้มันยากกว่าคนอื่นมาก เราต้องเข้าใจและทำใจยอมรับครับ แม้จะเป็นเรื่องที่เจ็บปวด แต่ก็เป็นเรื่องจริงที่ว่าประเทศไทยของเรานั้น ยังเป็นประเทศที่ไม่ได้มีออร่าของอิทธิพลใหญ่พอจะดันใครให้ดังระดับโลกได้ง่าย ๆ และลิซ่ารู้ดีครับว่าเธอไม่สามารถเดินหมากตามแบบศิลปินจากประเทศใหญ่ ๆ ได้ เพราะศิลปินคนอื่น เช่น ศิลปินจากอเมริกา เขาจะมีข้อได้เปรียบตั้งแต่แรก เพราะเขาอยู่ในประเทศที่มีออร่าของอิทธิพลขนาดใหญ่อยู่แล้ว แต่ลิซ่าไม่มีครับ เธอจึงต้องสร้างออร่าอิทธิพลของเธอในแบบที่ต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นมาก จากสนามฟอร์มูล่าวันสู่สนามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือแม้แต่การแสดงในซีรีส์ที่เข้าถึงผู้ชมจากหลากหลายวัฒนธรรม ลิซ่าไม่ได้แค่ไปปรากฏตัวครับ แต่เธอกำลังเชื่อมโยงวงออร่าอิทธิพลเหล่านั้นเข้าด้วยกันอยู่ ลิซ่ารู้ว่าเธอตัวเล็กครับ เมื่อเทียบกับระดับโลกแล้ว เธอยังเป็นเพียงดาวดวงเล็ก ๆ เท่านั้น แต่เธอรู้ว่าถ้าเธอเชื่อมโยงอิทธิพลจากดาวดวงเล็ก ๆ หลายดวงมารวมกัน มันก็จะกลายเป็นดาวที่มีแสงส่องสว่างจนไม่มีใครมองข้ามได้ ในท้ายที่สุดครับ ในช่วงแรกของการเป็นศิลปินที่เกาหลี ลิซ่าอาจไม่ได้รับความสนใจมากเท่ากับสมาชิกคนอื่นในวง Blackpink ถ้าลองมาคิดดูมันก็น่าน้อยใจใช่ไหมครับ แต่แทนที่จะปล่อยให้ความรู้สึกนั้นมาหยุดเธอ ลิซ่าเลือกที่จะให้ความสำคัญกับปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อลิซ่าได้รับโอกาสให้แสดงบนเวที เราจึงได้เป็นพยานเห็นว่าทุกการเคลื่อนไหวของเธอ มันเหมือนการเล่าเรื่องผ่านร่างกาย ผ่านการแสดงออกทางสีหน้า ลิซ่าได้เล่าเรื่องผ่านแววตาคู่นั้นครับ มันจึงดึงดูดให้คนดูละสายตาจากเธอไปไม่ได้ และที่เธอสามารถทำได้แบบนั้นก็เพราะเธอฝันครับ เธอฝันที่จะแสดงให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าความพยายามมันมีพลังมากแค่ไหน เส้นทางของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่เดินทางไกลกว่า สี่พัน กิโลเมตร เพียงคนเดียว เดินทางไปสู่โลกที่เธอแทบไม่รู้จัก ไปอยู่ในโลกที่มีการฝึกซ้อมที่โหดที่สุด ไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครให้กอด ไม่มีใครยิ้มให้ ไม่มีใครปลอบใจ แม้จะร้องไห้และต้องการใครสักคนในเวลานั้นมากสักแค่ไหน มันก็ไม่มี กระจกในห้องซ้อมมืดๆเย็นๆห้องนั้น อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของลิซ่าก็ได้ครับ เพราะกระจกบานนั้นได้เห็นทุกวินาทีที่เธอซ้อมจนเท้าเจ็บ ฝึกจนไม่มีแรงเดิน ได้เห็นเวลาที่ลิซ่าฝึกจนอยากจะเลิก อยากจะหนีและทิ้งทุกๆอย่างไป แต่ภาพจากกระจกนั้นก็ได้สะท้อนแววตาของเด็กผู้หญิงคนนี้ออกมาครับ แววตานั้นมันบอกกับเธอว่าลิซ่า เธอยังกัดฟันเดินต่อได้นะ แม้แก้มจะมีน้ำตา เธอก็ต้องอดทนกับมัน แววตามันบอกว่าเธอยังฝันต่อได้ เมื่อเดินทางมาถึงบทสุดท้ายของวิดีโอนี้ เราอาจจะได้เห็นเส้นทางครับ เส้นทางของคนที่อยู่ในห้องที่มืดที่สุด ที่เป็นเพียงแค่แสงดาวดวงเล็กๆ ฝึกฝน ไม่ยอมแพ้อยู่ในห้องที่ไม่มีใครได้ยิน มุ่งมั่นอยู่ในห้องที่ไม่มีใครเห็น ดาวดวงนั้นทำแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเมื่อถึงเวลาแสงจากดาวเล็กๆดวงนั้นที่ไม่มีใครสนใจ ก็อาจจะสามารถก้าวออกมาส่องสว่างสดใส กลายเป็นดาวที่ส่องแสงสว่างกว่าใคร ในที่สุดครับ ทุกท่านครับ นี่คือเรื่องราวของดาวดวงเล็กๆ ดาวที่ไม่เคยหยุดพยายามเพื่อความฝัน ดาวที่ชื่อว่าลิซ่า ลาลิสามโนบาลครับ สำหรับของขวัญที่ผมสัญญาไว้กับหนังสือ Magic Marketing ยุทธวิธีโจมตีสมองมูลค่า เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณจะได้รับฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพียงแค่แอดไลน์ ไอ ดี at madbiz แล้วพิมพ์รหัสว่า Magic ก็จะปรากฏหนังสือให้คุณได้รับฟรีใน ไลน์ at madbiz นี้ได้เลยครับ และผมขออนุญาตแจ้งเตือนถึงหายนะทางธุรกิจที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลยว่าการทำธุรกิจในไทยนั้นกำลังอยู่ในจุดวิกฤตมากครับ เพราะทุนจากต่างประเทศและ เอ ไอ เข้ามายึดตลาด มาแย่งลูกค้าผ่านการโจมตีจิตวิทยาสมองของคนไทยอย่างหนัก มีการใช้จิตวิทยาสมองในระดับที่รุนแรงมาก ซึ่งผู้ประกอบการในไทยไม่รู้จักจิตวิทยายุคใหม่แบบนี้มาก่อนเลย เราจึงควรรู้วิธีควบคุมสมองคนในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นเพื่อเพิ่มยอดขายและสร้างแบรนด์
ผมมีคลาสเรียน Exclusive ที่ผมตั้งใจมาก ๆ ที่ชื่อว่า Neuro Stories Master Class การตลาดเรื่องเล่าสั่งสมอง ที่คุณจะค้นพบความลับของวิทยาศาสตร์สมองระดับ Masterpiece เลยครับ ที่ส่งผลต่อยอดขาย ด้วยการควบคุมสารเคมีในสมองมนุษย์ ผมสอนรอบแรกอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แต่สำหรับผู้ที่ดูวิดีโอนี้แล้วแอดไลน์ at madbiz แล้วใส่รหัสวาลิซ่าจะมีส่วนลดให้ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสิบ บาทครับ อยู่ที่ ห้าเก้าเก้าศูนย์ เท่านั้น คุณสามารถมั่นใจและไว้ใจว่าคลาสเรียนนี้สามารถช่วยคุณเพิ่มยอดขายแบบที่คุณไม่เคยเรียนรู้ที่ไหนมาก่อนในชีวิตเลยครับ โดยยืนยันจากรีวิวของผู้ที่เรียนรอบแรกที่เรียนคลาสนี้แล้ว รีบแอดไลน์ก่อนที่คลาสเรียนรอบนี้จะเต็มครับ แอดไลน์ ไอ ดี at madbiz ทักแอดมินได้เลยครับ พบกันในวิดีโอถัดไปกับ madbiz ธุรกิจตีแตกครับ